ด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับได้ตั้งข้อสังเกตกรณีที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนั้นมีความเห็นนะครับให้รัฐบาลจ่ายเงินชดเชยค่าเสียหายการจัดการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นจำนวนเงิน 3,800 ล้านบาทว่าเป็นส่วนหนึ่งของทฤษฎีสมคบคิดเพื่อไม่ให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นครับ นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยอมรับว่าหากมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปจะส่งผลกระทบต่อรัฐบาลเพราะจะต้องรักษาการต่อไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ดังนั้นหากต้องเลื่อนการเลือกตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ต้องมีส่วนรับผิดชอบเพราะถือเป็นความรับผิดชอบหลัก ขณะที่ทุกพรรคการเมืองต้องการให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นโดยเร็ว อย่างไรก็ตามอยู่ที่เจตนาและความตั้งใจของกกต.แต่ส่วนตัวนั้นเชื่อว่าจะไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น เพราะสังเกตจากพฤติกรรมที่ผ่านมาโดยเฉพาะการจัดการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ แต่ก็ไม่สามารถกล่าวได้นะครับว่าหากไม่มีการเลือกตั้งแล้วจะเกิดอะไรขึ้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องดังกล่าวเป็นทฤษฎีสมคบคิดเพื่อไม่ให้มีการเลือกตั้ง โดยเฉพาะกรณีที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินทำหนังสือถึงรัฐบาลให้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายการจัดการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์จำนวน 3,800 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลเพราะงบประมาณการจัดการเลือกตั้งรัฐบาลอนุมัติให้กกต.เพื่อนำไปดำเนินการ ดังนั้นบุคคลที่ทำให้การเลือกตั้งมีปัญหาคือกลุ่มที่ขัดขวางการเลือกตั้งไม่ใช่รัฐบาล
จำได้ไหมสตงเคยบอกไว้บอกว่าอย่าให้เลือกตั้งเลยวันที่2 กุมภาพันธ์น่ะควรจะเป็นแบบนี้ เพื่อที่จะเอามาใช้ดักคอรัฐบาลต้องรับผิดชอบ 2,800 ล้าน แต่จริงๆแล้วงบประมาณ 2,800 ล้านนั้นครม.อนุมัติเป็นเงินก้อนล่ำซำส่งให้กกต.ซึ่งมีหน้าที่ตามกฎหมายในการจัดการเลือกตั้ง คุณก็ไปจัดการเลือกตั้งสิ แล้วจะมาสตง.มาบอกว่าให้รัฐบาลรับผิดชอบ คุณหลับหูหลับตายังไง ทำไมไม่ไปทำกับคนที่เขากีดกันการเลือกตั้งเล่า นะใครบ้างที่กีดกันรัฐบาลก็ดีพรรคการเมืองก็ดีเขาอยากจะให้มีการเลือกตั้งประชาชนก็ต้องการการเลือกตั้ง แต่ไม่เห็นเหรอว่าใครบ้างที่เป็นตัวที่ทำให้การเลือกตั้งไม่สมบูรณ์แบบ แล้วหลับหูหลับตาอยู่ไหนมา บอกว่าให้รัฐบาลต้องรับผิดชอบ อย่างนี้มันก็ต้องโต้กันละเป็นธรรมดาไม่เก็บไว้หรอก
ด้านนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยนั้นเห็นว่ากรณีที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมีหนังสือด่วนให้รัฐบาลชดใช้ค่าเสียหายจากการจัดการเลือกตั้งน่าจะมีเจตนาแอบแฝงเพราะคนที่สร้างความเสียหายให้การเลือกตั้งอย่างแท้จริงคือนายสุเทพเทือกสุบรรณและแนวร่วมม็อบประชาธิปัตย์ที่ขัดขวางการเลือกตั้ง ดังนั้นจึงควรเอาผิดกับนายสุเทพและควรทำหนังสือถึงกกต.เพื่อให้เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องดังกล่าว